สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคนนะครับวันนี้เราก็ มีสิ่งใหม่นะครับมานำเสนอนะนั่นก็คือไอเทมใน Cash Shop นะครับมัน มีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงนิดหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ไอเทมใดใน Cash Shop ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เราก็เข้ามาหน้า Cash Shop เลยนะครับ สิ่งที่มันมีการเปลี่ยนแปลงก็คือเป็น ไอเทม cash นะครับที่เปิดมาแล้วนะ จะได้ ไอเทมที่เอาไว้แลก relic นะครับก็คือแลกวัตถุดิบ relic ระดับ rare ระดับ normal นะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ อ่ะ ผมก็ เอาสัก50กล่องแล้วกันนะครับเดี๋ยวเหรียญแม่หมดนะ ก็กดซื้อไป50กล่อง ทีนี้เราก็มาเปิดดูนะครับ เปิดที่50กล่อง เปิดมาแล้ว50กล่องก็จะได้รับ ไอเทมตัวนี้นะครับเอาไว้แลก relic นะ หลังจากเราเปิดกล่องมาแล้วนะครับเราก็จะมีไอเทมนะเราก็จะได้รับไอเทมที่ใช้เปิดร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับเพื่อ นำไปแลก relic นะครับ นำไปแลก relic ที่เป็นวัตถุดิบนะครับเอามาใช้งานนะเพื่อสร้าง เครื่องประดับต่อไปนะครับอ่ะเราก็ได้ไอเทมมาแล้วเราก็เปิด ร้านค้าแลกเปลี่ยนดูนะครับว่ามีอะไรให้แลกบ้างนะ เมื่อเราเปิดเข้ามาแล้วนะครับ เห็นการเปลี่ยนแปลงไหม นะ จากเดิมเนี่ย เราก็จะสามารถเอา อะไรอะไอเทมนะครับไอเทมที่เปิดจากของ relic ได้อะ สามารถแลกเปลี่ยนเป็นวัตถุดิบ relic อันใหญ่ได้เลย1อันนะครับเมื่อแลกไปแล้วเราก็เอาไปใช้งานได้ตามปกติ แต่รอบนี้นะครับ มันให้เราแลกเป็นชิ้นส่วนนะครับชิ้นส่วน relic นะ เนี่ย อันนี้นะครับก็เป็นชิ้นส่วนไอ้วัตถุดิบ relic ทั้งนั้นนะครับเนี่ย โดยที่เราจะต้องแลกให้ครบ10อันนะครับแลกชิ้นส่วน10อันแล้วก็เอาไปสะสมเอาไปรวบรวมเพื่อแลกเป็น วัตถุดิบ relic ชิ้นใหญ่ทีหนึ่งนะครับ จากนั้นก็เอาวัตถุดิบ relic ชิ้นใหญ่เอาไปสร้างเครื่องประดับต่อไปนะ ก็ถือว่ามันยากกว่าเดิมนะครับ แต่ทีนี้มันมีข้อจำกัดมากกว่านั้นอีกนะคือ ชิ้นส่วน relic อันใหม่นะครับมันจะมีข้อจำกัดในการซื้อขายแลกเปลี่ยนนิดหนึ่งนะครับคือ เมื่อเราซื้อแล้วนะครับอย่างเช่นในตัวอย่างอันเนี้ยกำหนดมันให้ซื้อได้2ชิ้นนะครับ เราจะซื้อได้แค่2ชิ้นเท่านั้นนะ ถ้าหากเราอยากจะซื้อ เพิ่มนะครับ ก็จะต้องรออีก1เดือนนะ จึงจะซื้อ relic ได้อีก2ชิ้นนะครับ ดังนั้นก็ยกตัวอย่างง่ายๆนะ เนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ยนะครับถ้าจะซื้อชิ้นส่วนให้ครบ10ชิ้นอ่ะ เพื่อนๆก็ ต้องรอให้ครบ5เดือนนะครับ ครบ5เดือนกว่าจะซื้อครบ10ชิ้นนะ จึงจะแลก relic ได้1อันนะ มันคุ้มค่าหรือไม่คุ้ม อันนี้เพื่อนๆก็ไปตัดสินใจกันเองนะครับ ชิ้นส่วน relic ในร้านค้านี้นะครับอย่างที่เคยบอกไว้นะว่าเราจะต้องสะสมให้ครบ10ชิ้นนะครับ เพื่อแลกเป็นวัตถุดิบ relic อันใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับถึงจะเอาไปใช้งานได้นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดให้ดูนะครับว่าแต่ละชิ้นส่วนเนี่ย มันสามารถ แลกเป็นวัตถุดิบ relic ชิ้นใหญ่อะไรได้บ้างนะครับ ก็ตามที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเห็นของใหม่กันไปแล้วทีนี้ เรามาดูของเดิมกันบ้างดีกว่านะครับ นี่อันนี้ก็ จะเป็น ร้านค้าแลกเปลี่ยน relic นะครับ ที่ เรา ต้องซื้อ กล่องไอเทมใน Cash Shop นะ ร้านค้านี้ก็จะเป็นร้านค้าเดิมนะครับ เห็นความแตกต่างกันไหม กับของใหม่และของเก่านะ อันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆ ตัดสินใจกันเองแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ กล่อง relic อันใหม่นะครับที่มีการ เปลี่ยนแปลงนะครับจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ ก็คืออย่างที่บอกไว้คือของเดิมมันสามารถแลกวัตถุดิบ relic ที่เป็นชิ้นส่วนอันใหญ่ได้นะครับ เราสามารถแลกได้ทันทีนะแต่รอบนี้มันมาเป็นชิ้นส่วนอย่างเงี้ยและแถมเรา จะต้องสะสมให้ครบ10ชิ้นอีกต่างหากนะ ก็ ส่วนตัวนะครับมองว่า อนาคตนะครับถ้ามันอัปเดตเข้า sea เมื่อไหร่เนี่ย ผู้เล่นก็ อาจจะหา relic นะครับ ลำบากมากขึ้นนะ แต่ก็ไม่แน่นะครับอนาคต อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเดี๋ยวรอดูการอัปเดตดีกว่านะ อ่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณในการติดตามรับชมรับฟังนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ